หลักการตอบโต้คำหยาบคาย พระเยซูถูกคำหยาบคาย ถูกคำเยาะเย้ยแต่ว่าหลักการตอบโต้ของพระเยซูก็คือว่าพระเยซูจะไม่ตอบโต้ในแบบที่คำหยาบคายกลับไปนะคะ แล้วก็พระองค์ไม่คิดอาฆาตมาตร้าย บางคนบอกว่าไม่ตอบโต้ แต่ข้างในคุณคิดอาฆาตมาตร้าย พระเยซูไม่ทำแบบนั้นนะ ไม่ตอบโต้ในแบบที่ไม่ดีกลับไป 2ไม่อาฆาตมาตร้ายหรือคิดหมายไว้ในใจ 3ฝากมอบการนั้นไว้กับพระเจ้าวันนี้คุณอาจจะถูกกระทำมาบางคนบอกว่าดูเหมือนไม่ยุติธรรมเลยที่เราจะต้องมาทำแบบนี้จริงๆในโลกนี้มันไม่มีอะไรยุติธรรมเลยค่ะการที่พระเจ้ามาสิ้นพระชนเพื่อเราแทนเรามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยุติธรรมนะแต่มันเป็นเรื่องที่พระเจ้าอยากจะทำให้กับเราเพราะว่าพระเจ้ารักเราและทำไมพระเจ้าอยากจะให้เราเดินอยู่ในวิถีเดียวกันกับพระเจ้าการให้อภัยการให้โอกาสการไม่วิวาทการไม่ต่อสู้เพราะพระเจ้าอยากให้เรามีความสุขไงคะคุณคิดว่าการวิวาทการต่อสู้ทำให้ใครมีความสุขคุณสามารถเอาชนะคนรอบข้างได้แต่การเอาชนะนั้นน่ะถ้ามีใครสักคนชนะหมายความว่าจะต้องมีใครสักคนแพ้แล้วความสุขมันจะอยู่ตรงไหนล่ะฮะพระเจ้าไม่ได้เกิดมาให้เราเอาชนะแต่พระเจ้าเกิดมาให้ต้องการให้เราได้มีความสุข
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ